ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิ่งเกม Channel
ไป
วันนี้เราจะมาเล่นนี่กัน เล่น
Avatar World
อันเวิร์
เริ่มกันเลยวันนี้
ในบ้านเราเนาะ
เราอยู่แล้ว
ในสุดก็ได้อยู่สักที
เราเลือกบ้านหลังนี้แหละ
ส่วนคนเขาจะใช้บ้านนี้กัน เพราะว่าสวยดี
บ้านนี้น่ารักมากเลยเนาะลูกเนาะ
ใช่ค่ะแม่ น่าอยู่มากเลย หนูชอบ
มีเตียงนอนของแม่ด้วย ของลูกก็จะอยู่ชั้นสอง ก็จะมีคุณตาคุณยายอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่คุณตาคุณยายย้ายออกไปแล้ว เพราะเราย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน
ห้องครัวก็น่ารักจังเลยนะแม่
ใช่จ้า หนูขึ้นไปก็รีบนอนนะลูก พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า
ค่ะแม่
กิ่งตื่นหรือยังเช้าแล้วนะ ตื่นไปโรงเรียนลูก
ตื่นแล้วค่ะ
อ๋อ ปลุกง่ายจังเลยลูกสาวแม่เนี่ย ล้างหน้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันด้วยนะ
โอเคค่ะ แปรงฟันดีกว่าเรา สะอาดหรือยังนะ คงจะสะอาดแล้วล่ะ อาบน้ำดีกว่า ทำไมเมืองนี้ก็อาบน้ำทั้งเสื้อผ้าเลยเหรอ
<laughs> แม่ก็ว่าเหมือนกัน
ทำคลิปออกทำไมเนี่ย ใส่คลิปแล้ว แม่จ๋าวันนี้มีอะไรกินบ้าง
วันนี้เหรอ มีขนมปังทาแยมนะแม่ทำให้กินนะ รอแป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะ แม่จานแมวมาทำไม
จานแมวเก็บไว้ดีๆนะลูก
ไม่รู้
ขนมปังทาแยม เดี๋ยวแม่ทำให้นะคะ แยมสตรอเบอรี่เนาะ แยมสตรอเบอรี่จ้า ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มโอ้สาว
อุ๊ย ได้จะกินทำไมวะ
กินเร็วจังลูก อร่อยไหม
เอาอีกได้ไหมคะ
เอาขนมปังมาวางตรงนี้สิคะ มันจะได้ดูน่ากินอู้
อุ๊ย หนู
<laughs> โอ้ว้าวหนูกินเร็วมากเลยลูก
กินนมปัง
โอ้โห
<laughs>
หนูหิวมากเลยเหรอจ๊ะ
หิวมาก ลืมกินข้าวเมื่อวาน
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ซื้อขนมปังมาใหม่เลย
ไม่เป็นไรอิ่มหรือยังคะ อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
โอเค เดี๋ยวแม่ไปซื้อใหม่ก็ได้ขนมปังอ่ะ
<laughs>
<laughs> หัวเราะไม่หยุดเลยเหรอลูก ตกใจตัวเองกินขนมปังเยอะเหรอ
ตกใจ
อ้าวแต่งตัวไปโรงเรียนค่ะ ชุดนักเรียนตรงไหนนะ
โอ้ยหนูเหลือสึ
อันนี้บ้านใหม่ด้วย ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงไหน บ้านใหม่ที่ย้ายมา
ไม่เป็นไรก็ชุดเดิมนี่แหละ
ชุดนักเรียนเขาไม่มีเป็นชุดยูนิฟอร์มนะคะ
ไม่มีอ่ะครูแม่บอกว่าไม่มีครูยังไม่ได้ซื้อ
เหรอ ชุดยูนิฟอร์มลองใส่ลองเลือกดูให้หมดสิ
ยูนิฟอร์มอ๋อนี่กางเกง
ยูนิฟอร์ม ลองเลือกดูสิ
นี่กางเกง
นี่เกงเหรอ
แล้วนี่ก็ชุด นี่ชุด
สีน้ำตาลนี่ชุดอะไร เอาเก็บขึ้นที่เดิมด้วยค่ะให้เรียบร้อย <coughs> แม่เจ็บคออ่ะแม่ต้องกินยาแก้ไอแล้วมั้ง
<laughs> ในกระเป๋าหนูว่ากระเป๋าหนูสีอะไร
กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋านักเรียนอยู่ไหนคะ แม่วางไว้ตรงไหนไม่รู้
อ๋อหนูจำได้แล้วนี่ไง
โอเคเก่งมากลูก
กระเป๋า วันนี้ได้ไปโรงเรียนใหม่แล้ว เอานมให้น้องก่อน
ลาน้องอ๋อเลี้ยงน้องด้วย
เอานมให้น้องก่อนส่วนน้องหิว ของน้องหิวแล้วใครจะดูแล พี่ไปโรงเรียนแล้วนะ กินนมก่อนพี่ไปโรงเรียนพี่ไปโรงเรียน
เสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อป้าไปโรงเรียนกันเดี๋ยวแม่ไปส่ง
โอเค let's go
โรงเรียนอยู่ทางไหนนะแม่ก็โรงเรียนใหม่ด้วยแม่ก็จำเส้นทางไม่ค่อยได้
ว้าวนี่ไง
เจอหรือยังคะ
เจอแล้ว
อ้าวเข้าไปที่โรงเรียน
แม่พาส่งค่ะ
แม่ส่งที่โรงเรียนนะ นี่
เพื่อนไหม
อ๋อมีเพื่อนใหม่ด้วย
เพื่อนไหมทำไมเธอมันดื้อ
ทำไมเธอขี้มูกโป่งอย่างนั้นน่ะ
ฉันเป็นหวัด อุ้ยมาแล้วเพื่อนสวัสดี
สวัสดี
<laughs> ฉันอยู่ข้างหน้าเหรอ <laughs> อยู่ตรงไหนวะ
สวัสดีจ้าเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อกิ่ง
สวัสดีกิ่ง
สวัสดีนะ ยินดีที่ได้รู้จักเธอชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กยินดีที่ได้รู้จักนะ
จ้ะ อ้าวนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอน วิชาศิลปะ นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนดีๆนะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ โอเคค่ะ วันนี้เรียนศิลปะเสร็จครูก็จะ เธอสองคนนั่นน่ะร้องเพลงทำไม เงียบๆฟังคุณครู
ก็เธอเงียบๆหน่อยสิ
อีกคนเนี่ย พูดไม่หยุดเลยนะ ค่ะ โอเคค่ะ โอเค เงียบๆกันเข้าไว้
แล้วคนนั้นสองคนนะทำไมหนูนั่งเขียนเลย
ทีนี้ใครคุยกันไม่หยุดนะ ครูจะให้คัดลายมือเยอะๆเลยนะ ถ้าใครคุยกันอีกนะ
โอ้
เด็กคนนี้เรียบร้อยจริงๆ ชื่ออะไรเราอ่ะ
หนูชื่อกิ่งค่ะ
จ้า อ้าววาดรูปลอยกระทงมาให้ครูนะ เดี๋ยวครูจะให้คะแนนนะเด็กๆ
โอเคค่ะ ทำดีกว่าแล้วคนนี้ ครูขา ครูขา
อะไรครับ
ทำไมเพื่อนสองคนมันนอนแบบทำไมมันทำแบบนั้นคะ
เออ เดี๋ยวครูจะไปดูหน่อยสิ ไปดูสิ ครูจะไปดูสิขอไหนที่เธอ ตื่นสิตื่น เขาให้มาเรียนทำไมเธอถึงมานอนหลับ แบบนี้ ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวครูจะหักคะแนนนะ ดูนี่มาฟังครูทางนี้ ตั้งใจเรียนหน่อยสิเด็กๆ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้พอทำศิลปะเสร็จ คุณครูก็จะให้คัดลายมือ
โอเคค่ะ หนูจะทำค่ะ
เก่งมากเด็กหญิงกิ่ง
ครูครับครูง่วงนอนเหรอครับ
ไอเด็กคนนี้นี่มาแซวครูได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวครูก็หักคะแนนเลย ปะได้เวลาพักเที่ยงแล้วพากันไปกินข้าวไปพากันไปเข้าห้องน้ำไป ครูอนุญาตให้เธอปรึกษากันได้นะว่าจะวาดแบบไหน
ครูขาหนูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ ไหนล่ะ
เอาไปค่ะ
มีอะไรส่งครูไหมมีกระดงกระดาษมาส่งครูไหม
เอาไปค่ะกระดาษที่หนูเขียน
เอาเหรอเอามาเอามาเอาได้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 โอเค ครูให้คะแนน8 เต็ม 10นะ เก่งมาก เสร็จก่อนเพื่อนเลยและเป็นเด็กดีมาก ไปนั่งที่ได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะครู
แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะ ไม่ส่งครูหรือไงจ๊ะ หนูเสร็จแล้วค่ะครู แต่ว่าหนูวาดไม่สวยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครูให้5 เต็ม 10นะ ค่ะชอบค่ะชอบจังเลยขอบคุณค่ะคุณครู แล้วเพื่อนๆคนอื่นล่ะเสร็จกันหรือยัง
ยังครับ
งั้นก็รีบๆทำ อ้าวส่งการบ้านอ้าววันนี้หมดเวลาแล้วนะ
เสร็จแล้ว
อันไหนที่เธอยังใครที่ยังไม่ได้ส่งครูก็พรุ่งนี้เอามาส่งครูได้
ครูคะค่าลายมือเสร็จแล้วค่ะ
ได้เด็กหญิงกิ่งวางไว้ตรงโต๊ะครูเลย โอเค พรุ่งนี้ใครที่ยังทำไม่เสร็จก็ทำให้เสร็จแล้วเอามาให้ครูนะเข้าใจไหมทุกคน เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ เข้าใจค่ะ มีเพื่อน
กลับบ้านได้เด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณปู่
ปู่ทำความสะอาดอยู่ เด็กๆอย่าซนนะชุดนักเรียน
ช่วย
ทำไมเธอถึงไม่ใส่ชุดนักเรียนมา
ครูยังไม่ เอามาให้หนูเพิ่งมาค่ะ
อ๋อเพิ่งมาวันแรกเหรอหนู โอ้ไม่เป็นไรงั้นวันหลังก็ นี่เธอ
สวัสดี
นี่เธอ นี่เธอ เธอมาจากไหนเนี่ย
ว่าไง ฉันเพิ่งมาโรงเรียนวันนี้อ่ะ
อ้าว
ฉันเป็นคนใหม่ด้วย
บ้านเธออยู่ตรงไหน
บ้านฉันอยู่ใกล้ๆบ้านเธอเหรอ
เหรอบ้านเธอ
ว่าเธอรวย
บ้านฉันอ๋ออยู่ใกล้ๆบ้านฉันเหรอฉันเป็นคนบ้านใหญ่ๆนะ
ใช่ฉันรู้แล้วว่าเธออยู่ตรงนั้น
อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะ
เธอชื่ออะไรล่ะ
นี่ ตื่นได้แล้วเธอน่ะ เนี่ยเธอตื่นได้แล้ว โอ้ฉันหลับสบายเลยอะเมื่อคืนฉันก็เล่นโทรศัพท์ดึกไปนิดนึงอะ
จะง่วงนอนเหรอ
ง่วงนอนมาก
ฉันเป็นเด็กตัวเล็กที่สุดเลยอะ
เธ
ดูสิ
อเป็นรุ่นน้องฉันนะ
ฉันเป็นเด็กใหม่ที่มาโรงเรียนวันแรกอะ
โอ้คุณครูยังไม่ให้ชุดเธอเหรอ
ครูยังไม่ให้ชุดเธอชุดฉัน
อ๋อ
เพราะว่าฉันเพิ่งมาโรงเรียนวันแรก
อ๋ออ๋ออย่างนั้นเหรออ๋อ
ตรงนั้นห้ามไปใช่ไหมตรงนั้น
ใช่เขาห้ามเด็กเข้าไปเล่น เด็กๆเล่นกันดีๆนะเดี๋ยวลื่นล้มนะ คุณตาพันโรงเช็ดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะมันจะเปียกๆนิดนึงนะเด็กๆนะ
ได้หนูช่วยได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวตาทำเองล
โอเคู
ก
เพื่อเธอเสร็จยัง เพื่อเธอเสร็จยังอะ
พวกเธอไม่กลับบ้านกันเหรอฮึ
เสร็จแล้ว
พากันแยกย้ายกันกลับบ้านกันได้แล้วป่ะ
แม่ฉันจะมารับแล้วนี่
โอเค โอเค แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ อ้าวแล้วนี่อะไรของเธอล่ะ
บ๊ายบายนะ
ไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ใช่อยู่เจอกันพรุ่งนี้
กลับบ้านกันกลับบ้านกัน
ตาขาบ๊ายบายค่ะเจอกันพรุ่งนี้
จ้า
กลับบ้านนะเพื่อน ดิฉันหาแม่ก่อน
นั่งรอแม่มานั่งรอแม่ใกล้ฉันก็ได้
โอเคเดี๋ยวฉันนั่งรอแม่ฉัน
แม่อยู่ไหนนะ แม่ฉันก็ไม่มาสักทีเลย ฉันรอ อุ๊ย อุ๊ย
มองไม่เห็นเดี๋ยว
แว่นตาฉันหลุดเก็บแว่นตาให้ฉันหน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวฉันเก็บให้เก็บตังกิบด้วย
ฉันรอแม่ตั้งนานเหมือนกันแม่ฉันยังไม่มาเลย
แม่ฉัน
สงสัยจะยังไม่ได้ดูไลน์ ว่าไงจ๊ะ กิ่ง มาแม่มารับแล้วลูก
บ๊ายบายนะเพื่อนเจอกัน
จ้ะ
หาบ้านก่อน
เหนื่อยจังเลยรถก็ติด แม่ว่านะรถมันก็ติดเยอะแยะอย่างนี้แหละเนาะเมืองใหญ่นี่เนาะเมืองนี้
แม่ค่ะวัดที่โรงเรียนสนุกมากเลยค่ะ
เหรอเป็นยังไงเล่าให้แม่ฟังบ้างสิมีเพื่อนกี่คน
ครูใจดีมากๆกับหนูมากเลยค่ะเพราะว่าหนูตั้งใจเรียน
โอ้เก่งมากๆเลยจ้าแล้วเพื่อนๆล่ะ
บางคน
เพื่อนๆนิสัยดีไหมลูก
นิสัยบางอันก็ดื้อๆหน่อย
เหรอจ๊ะ เออดีแล้วแหละ ก็ไปหาอาบน้ำอาบไรเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
เก็บกระเป๋าก่อนนะคะ
จ้า สำหรับการไปโรงเรียนวันนี้ก็ จบแค่นี้ อย่าลืมติดตามน้องกิ่งกับแม่
ด้วยนะคะ
ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกัน บ๊ายบายเดี๋ยวทำคลิปให้อีกนะคะ